สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยี Deepfake นะคะ ที่แบบว่าใช้ เอ ไอ สร้างหรือดัดแปลงภาพเสียงให้เหมือนจริงมากๆเลย ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อบทความวิชาการ เอกสารนำเสนอต่างๆ ที่เขาศึกษากันมาค่ะ ทั้งเรื่องโอกาสแล้วก็ความท้าทายด้วย เราจะมาดูกันนะคะว่าเทคโนโลยีนี้มันเปิดโอกาสอะไรใหม่ ๆ บ้าง โดยเฉพาะในวงการบันเทิง การตลาด แล้วก็มีประเด็นอะไรที่เราต้องเออจับตาดูกันเป็นพิเศษค่ะ
ครับผมคำว่า deepfake เนี่ยก็อย่างที่หลายคนทราบ มันมาจากการรวมคำว่า deep learning กับ fake เนาะมันใช้เทคนิค เอ ไอ ขั้นสูงเอ่อที่เรียกว่า GANs หรือ Generative Adversarial Networks นะครับ คือหลักการมันน่าสนใจตรงที่เหมือนมี เอ ไอ สองตัวแข่งกัน ตัวหนึ่งพยายามสร้างของปลอมให้เนียนสุดๆ อีกตัวก็คอยจับผิดไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ก็เลยสมจริงขึ้นๆ จนแบบบางทีแยกไม่ออกเลยครับ
โห ฟังดูเป็นเทคโนโลยีที่เอ่อทรงพลังจริง ๆ นะคะ ถ้าเริ่มจากด้านบวกก่อน ในแวดวงบันเทิง เราเห็นเขาเอา Deepfake มาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
อ๋อ มีหลายรูปแบบเลยครับ อย่างการสร้างตัวละครดิจิทัลในหนัง หรือซีรีส์ให้ดูสมจริงมากๆ เช่นเอ่อสร้างภาพนักแสดงที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ให้กลับมามีบทบาทได้ หรือสร้างตัวละครเสมือนจริงขึ้นมาใหม่เลยก็มีครับ อย่างในไทยก็มีตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยนะ คือรายการ Face Off แฝดคนละฝาของ Workpoint อันนี้ใช้เทคโนโลยีนี้สร้างความสนุกสนานเลย จนได้รับรางวัลระดับนานาชาติด้วยนะครับ Best Reality and Variety ที วี จาก Asia Content Awards and Global ที ที Awards ปี สองพันยี่สิบสี่
อ๋อ ค่ะ จำได้จำได้รายการนั้นสนุกดีค่ะ
ใช่ครับ มันก็เป็นการยืนยันว่า เออ มันเอามาใช้สร้างสรรค์อะไรสนุกๆ ได้จริง นอกจากนั้นก็มีการใช้เอ่อปรับปรุงฟิล์มเก่าให้ภาพมันคมชัดขึ้น หรือที่เรียกว่า Remaster นะครับ หรือสร้างประสบการณ์ในเกมใน วี อาร์ ที่เราโต้ตอบกับตัวละครได้สมจริงขึ้นไปอีก
แล้วที่มีการเอาไปใช้กับคนดัง อย่างกรณีเดวิดแบ็คแฮมที่เอ่อเหมือนพูดได้หลายภาษาในแคมเปญรณรงค์ หรือการปรับ lip sync นักแสดงในโฆษณาให้ตรงกับภาษาต่างๆ โดยไม่ต้องถ่ายใหม่หมด อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมาก มันช่วยลดขั้นตอน ลดต้นทุนการผลิตไปได้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะงานที่ต้องสื่อสารหลาย ๆ ภาษา
ค่ะ ช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้ามองในมุมการตลาดล่ะคะ โอกาสมันอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะการสร้างโฆษณาที่มันแบบว่าเฉพาะบุคคลมากๆ ด้วย Deepfake นี่ ฟังดูมีพลังดึงดูดสูงเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ วิดีโอโฆษณาที่ตัวละครหน้าตาคล้ายๆเรา หรือเอ่อเรียกชื่อเราโดยตรงเลย มันก็สร้างความรู้สึกผูกพัน เชื่อมโยงกับแบรนด์ได้มากกว่าเดิมเยอะเลยครับ หรือการสร้างอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงขึ้นมาเลยก็ได้ โปรโมทสินค้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ในหลายภาษา หลายบริบททางวัฒนธรรม อันนี้ก็ช่วยลดต้นทุนเรื่องจ้างคนจริง ๆ หรือถ่ายทำซ้ำหลายครั้งไปได้มาก
อืม ค่ะ
แถมยังสร้างโฆษณาแบบ interactive ได้ด้วย ให้ลูกค้าคุยสอบถามข้อมูลกับตัวละครในโฆษณาได้เลย
โห ฟังดูมีแต่ประโยชน์นะคะ แต่พอคิดถึงการสร้างของปลอมที่มันเหมือนจริงขนาดเนี้ย อืม มันก็อดกังวลไม่ได้เหมือนกันว่าความท้าทายมันจะหนักหนาขนาดไหนคะเนี่ย
แน่นอนครับ กังวลได้เลยครับ เพราะความท้าทายสำคัญอันดับแรกเลยคือเรื่องจริยธรรม การสร้างเนื้อหาปลอมโดยที่เจ้าตัวเขาไม่ยินยอมเนี่ย มันกระทบชื่อเสียงความน่าเชื่อถือได้ง่ายมากๆครับ มีงานวิจัยนะครับ อย่างของชาดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือควอกปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาชี้ว่าปัญหาที่น่ากลัวคือ มันอาจทำให้คนไม่ไว้ใจข้อมูลที่เป็นภาพหรือวิดีโอไปเลย แม้จะของจริง
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยมันกัดเซาะความน่าเชื่อถือของสื่อของแบรนด์ไปทั้งหมดเลยนะครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วด้านกฎหมายล่ะคะ มีประเด็นอะไรบ้าง
ด้านกฎหมายก็มีครับ คือเรื่องสิทธิในภาพลักษณ์หรือ right of publicity ที่หมายถึงสิทธิของแต่ละคนในการควบคุมว่าจะให้ใครเอาหน้าตาชื่อเสียงไปใช้ในเชิงผลิตได้บ้าง แล้วก็มีเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ ด้วย ซึ่งกฎหมายในหลาย ๆ ที่อาจจะยังตามเทคโนโลยีที่มันไปเร็วขนาดนี้ไม่ทันครับ
หมายความว่า เอ่อ มันอาจจะมีช่องโหว่ให้เอาไปใช้ในทางที่ผิดได้ง่ายขึ้น
มีความเป็นไปได้สูงครับ แล้วก็นำไปสู่ความท้าทายด้านความปลอดภัย อย่างที่เห็นข่าวกันบ่อยๆ ซึ่งการใช้ปลอมเสียง ปลอมภาพผู้บริหาร หลอกเอาข้อมูล หลอกโอนเงิน หรือพวก phishing อะครับ การสร้างข่าวปลอมหรือ fake news เพื่อปั่นป่วนสังคมการเมือง หรือแม้แต่สร้างเนื้อหาลามกปลอม เพื่อเอาไปแบล็กเมลข่มขู่กัน
อืม มีกรณีตัวอย่างที่ชัดๆไหมคะ เกี่ยวกับการใช้ Deepfake เพื่อเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่มันน่ากังวลมาก
มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในสหรัฐครับ เป็นแคมเปญขององค์กรชื่อ Represent Us เขามีนักแสดงอย่างโรซาริโอ ดอสันและก็คนดังคนอื่นๆ มาร่วมรณรงค์เตือนภัย Deepfake ที่อาจจะถูกใช้ปล่อยข่าวลวงเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ๆ อ๋อ ค่ะ
เช่นแบบว่าบอกวันเวลาหรือสถานที่เลือกตั้งผิดผิดเพื่อก่อกวน หรือสร้างความสับสน หรือมีกรณีที่เอ่อมีการอ้างถึงการใช้เสียงปลอมของประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อโน้มน้าวคนไม่ให้ไปเลือกตั้ง หรือให้ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้ง ซึ่งอันเนี้ยเรานำเสนอข้อมูลในฐานะรายงานข่าวนะครับ เกี่ยวกับความกังวลที่มันเกิดขึ้น ไม่ได้จะยืนยันข้อเท็จจริง หรือเข้าข้างฝ่ายไหน แต่เพื่อให้เห็นภาพว่าความเสี่ยงมันมีอยู่จริง และน่ากังวลครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือความเสี่ยงมันรอบด้านจริง ๆ นะคะ แล้วพอเป็นแบบนี้เราพอจะมีแนวทางรับมือหรือป้องกันผลกระทบที่ว่านี้ยังไงได้บ้างคะ
ครับ หลักๆ ตอนนี้ที่เขามองกันก็มีอยู่ สาม แนวทางที่ต้องทำควบคู่กันไปนะครับ หนึ่ง คือเร่งพัฒนาเครื่องมือตรวจจับ Deepfake ให้มันแม่นยำขึ้น เก่งขึ้น ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายเลย ทั้งบริษัทเทคโนโลยีเอง ทั้งภาครัฐ สถาบันวิจัย สอง คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความรู้เท่าทันสื่อ หรือ Media Literacy ให้กับประชาชนทั่วไป
อ๋อ การรู้เท่าทันสื่อ
ใช่ครับ คือการสร้างทักษะให้คนสามารถวิเคราะห์ แยกแยะ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ ไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ รู้จักตั้งคำถาม ตรวจสอบแหล่งที่มา และ สาม ก็คือเรื่องของการออกกฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ให้มันชัดเจน ให้มันทันกับเทคโนโลยี ควบคุมการใช้งานในทางที่ผิด และก็มีบทลงโทษที่เหมาะสม ชัดเจนครับ
อืม ค่ะ ก็สรุปได้ว่า Deepfake นี่เป็นหวนดาบสองคมจริง ๆ เลยนะคะ มีทั้งศักยภาพมหาศาลในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ แต่ก็แฝงอันตรายร้ายแรงถ้าตกไปอยู่ในมือคนไม่หวังดี
ถูกต้องเลยครับ กุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือการสร้างสมดุลให้ได้ ทั้งการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพ การสร้างความตระหนักรู้ในสังคมโดยรวม แล้วก็การส่งเสริมให้เกิดการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม มีความรับผิดชอบ เพื่อให้เราได้ประโยชน์จากมันมากกว่าโทษในระยะยาวนะครับ
ไอ้ที่อยากจะฝากไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ในยุคที่เส้นแบ่งระหว่างของจริงกับของปลอมมันดูจะเบลอขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ บางทีทักษะการตั้งคำถาม การตรวจสอบที่มา แล้วก็การคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ทักษะเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่อาจจะเป็นเครื่องมือที่จำเป็นที่สุดเลยก็ได้ ในการนำทางชีวิตของเราในโลกดิจิทัลยุคนี้ค่ะ